สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่โกเมนเล่าไปเรื่อย ที่นี่เราจะเล่าเรื่องราวสารพัดตั้งแต่เรื่องผี เรื่องลี้ลับ ไปจนถึงตำนาน ประวัติศาสตร์ และเกร็ดความรู้ที่ฟังสบายๆ เล่าโดยผม ครูโกเมน ถ้าพร้อมแล้วไปฟังเรื่องราวในวันนี้กันครับ
สวัสดีครับทุกท่าน วันนี้โกเมนจะพาไปฟังเรื่องเล่าลี้ลับจากประเทศจีนโบราณ ที่ทั้งน่าขนลุกและสะท้อนความฉลาดเด็ดเดี่ยวของหญิงคนหนึ่ง เรื่องนี้มีชื่อว่า จิ้งจอกในขวด หรือ หูรูผิง ณ หมู่บ้านหนึ่งที่ชื่อว่าว่านชุน มีตระกูลใหญ่แซ่สืออาศัยอยู่ ครอบครัวนี้มีลูกสะใภ้สาวคนหนึ่ง นางเป็นหญิงที่เรียบร้อย อดทน แต่ช่วงหลังมานี้กลับถูกปีศาจจิ้งจอกตามรังควานอยู่เสมอ ทุกค่ำคืน ปีศาจจิ้งจอกตนนั้นจะแปลงกายเป็นบุรุษหนุ่มรูปงาม แอบย่องเข้ามาก่อกวน นางพยายามปฏิเสธ ต่อต้าน แต่ด้วยพลังเวทของจิ้งจอก นางไม่อาจต่อก่อนได้ ความทุกข์นี้นางเก็บไว้ในใจ ไม่กล้าบอกใคร เพราะเกรงจะถูกคนในตระกูลตำหนิหาว่าอับอาย แต่ไม่นานนางก็ค้นพบความลับอย่างหนึ่ง ทุกครั้งที่พ่อผัวของนางเดินเข้ามาในบ้าน ปีศาจจิ้งจอกจะรีบร้อนวิ่งหนีไปซ่อนในขวดดินเผาเก่าที่ตั้งอยู่หลังประตูบ้าน นางเห็นเช่นนี้หลายครั้งก็เริ่มคิดในใจว่า เจ้าจิ้งจอกสารเลว ทุกทีเจ้าหนีเข้าขวด หากข้าจะจัดการเจ้าก็คงต้องลงมือเวลานี้แหละ หญิงสาวไม่พูดออกมา ไม่บอกใคร ทั้งหมดเก็บเงียบไว้เป็นความลับ ค่ำวันหนึ่ง ปีศาจจิ้งจอกปรากฏกายอีกครั้ง มันยิ้มเยาะคิดว่าจะสำราญดังเดิม แต่ทันทีที่เสียงฝีเท้าของคนเฒ่าดังขึ้น จิ้งจอกก็พุ่งปราดเข้าไปในขวดตามเคย หญิงสาวสบโอกาส รีบหยิบปุยนุ่นอัดปากขวดแน่น แล้วแบกขวดไปตั้งในครัว นำลงหม้อใส่น้ำ ตั้งไฟแรงจนเดือดพล่าน ไม่นาน ขวดดินเผาก็ร้อนจัด ข้างในดังเสียงปีศาจโหยหวน ร้อนเหลือเกิน หยุดเถิด อย่าเล่นตลกกับข้าเลย หญิงสาวนั่งนิ่ง ไม่ตอบ ไม่สนใจ เพราะในใจเต็มไปด้วยความเกลียดชังที่สั่งสมมานาน เสียงร้องคร่ำครวญยิ่งดัง ยิ่งเร่งเร้า ได้โปรด ข้าจะไม่มารบกวนอีกแล้ว ปล่อยข้าไปเถิด แต่หญิงสาวยังคงนิ่งเฉย ปล่อยให้ไฟลุกโชน น้ำเดือดพล่าน เวลาผ่านไป เสียงโหยหวนก็ค่อยๆเบาลง เบาลง จนเงียบหายไป นางจึงถอนนุ่นที่อุดปากขวดออก แล้วก้มลงมองในนั้น สิ่งที่เหลืออยู่ภายในมีเพียงขนจิ้งจอกกองหนึ่ง กับเลือดเพียงไม่กี่หยด ปีศาจจิ้งจอก สิ้นท่าถูกกำจัดไปตลอดกาล เรื่องนี้แม้ตัวอักษรในบันทึกจะไม่มากนัก แต่กลับสะท้อนความเด็ดเดี่ยว กล้าหาญและสติปัญญาของหญิงสาวที่ถูกกดขี่ นางไม่โวยวาย ไม่แพร่งพราย เพียงเก็บงำรอเวลาที่เหมาะสม แล้วลงมืออย่างเฉียบขาด สุดท้ายปีศาจที่คิดว่าตนเหนือกว่ามนุษย์ ก็กลับถูกกำราบด้วยไหวพริบของหญิงคนหนึ่ง นี่แหละครับ เรื่องเล่าลี้ลับตอนที่ สามสิบ ของเรา จิ้งจอกในขวด
ขอบคุณที่ติดตามรับฟังโกเมนเล่าไปเรื่อย ถ้าชอบเรื่องราวในวันนี้ อย่าลืมกดติดตาม กดไลค์ และแชร์ไว้ให้เพื่อนๆได้ฟังด้วยนะครับ พบกันใหม่ในตอนหน้า กับเรื่องเล่าที่ทั้งสนุก ชวนคิด และอาจทำให้คุณขนลุกก็ได้ วันนี้ สวัสดีครับ